สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องตัวอย่างรัฐโบราณในดินแดนไทย แคว้นละโว้หรือลพบุรีค่ะ แคว้นละโว้หรือลพบุรีเกิดขึ้นเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 12 ศูนย์กลางอำนาจอยู่ที่เมืองละโว้หรือลพบุรี เดิมรับวัฒนธรรมทวารวดีต่อมารับวัฒนธรรมเขมร วัฒนธรรมเขมรมีลักษณะเด่นคือมีการสร้างปราสาทเป็นศาสนสถานไว้กลางเมือง มีการสร้างสระน้ำหรือบารายตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์อินดู สถาปัตยกรรมสำคัญของแคว้นละโว้ได้แก่ปราสาทมี3ลักษณะคือ สร้างด้วยอิฐเช่นพระปรางสามยอด จังหวัดลพบุรี สร้างด้วยหินทราย เช่นปราสาทหินพิมาย จังหวัดนครราชสีมา สร้างด้วยศิลาแลง เช่นปราสาทเมืองสิงห์ จังหวัดกาญจนบุรี อันนี้เป็นภาพแผนที่แสดงอาณาเขตแคว้นละโว้หรือลพบุรีค่ะ ชาวละโว้ทำนาได้ผลดี จนส่งข้าวเป็นสินค้าออกได้ ด้านศาสนาเดิมนับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท ตามวัฒนธรรมทวารวดี ภายหลังเปลี่ยนตามเขมรคือนับถือศาสนาพราหมณ์อินดู และพระพุทธศาสนานิกายมหายาน แคว้นละโว้หมดอำนาจลงเมื่อมีการตั้งอาณาจักรอยุธยาขึ้นมา คุณครูมีคำถาม การสร้างปราสาทของแคว้นละโว้ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมใด ให้นักเรียนทำลงในสมุด แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ